ສຳບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສຳບາຍດີ FC ສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນເນາະ ພໍ້ກັບຊ່ອງພໍ່ດີແທກເນາະ. ອັນນີ້ກໍທີມງານຊ່າງເທໜ້າບ້ານເນາະ ເທລານບ້ານ ບໍ່ແມ່ນບ້ານເນາະ ເທລານ ຮ້ານຄ້າເນາະ. ເມົາຂະໜາດ 12 ໂມງຍັງບໍ່ໄດ້ພັກ. ໂຕນີ້ນະ ຊິເຮັດກຳແພງເລີຍບໍ່ນີ້? ເທເຈີຍລົງ. ມັນບໍ່ທັນແຂງບໍ່? ຢ້ານດິນຍຸບລົງເນາະ. ໃຫຍ່ກໍ ບັດຄັນດິນຍຸບລົງແຮງ ມັນກໍຍຸບລົງນຳກັນ. ພັກບໍ່ບັດນີ້? ເອົາອີກໂມ່ໜຶ່ງເປັນຫຍັງ? ກຳລັງມ່ວນ.
ມ່ວນແລ້ວບໍ່ເຮົາກໍມາ.
ໂອ້ ເຮົາຄືດຶງແຍນໆ ແຍນໆ ຢູ່ຜູ້ດຽວຄືກັນລະ.
ໄດ້ຈັກລຳມັນນະ?
ແປດແລ້ວ.
ຍັງບໍ່ພໍ
ຫຼືວ່າຈ້າງອັນ
ຈ້າງໃຜ?
ຍັງບໍ່ພໍເດ້ ແປດ.
ບໍ່ພໍແລ້ວ ຊິວ່າຊິໄປຂໍນຳເຈົ້າແລ້ວ.
ນັ້ນ
ໂອ້ຍ ຫາກັນນີ້ແລ້ວເນາະ. ສິນແຮ່ງດີແລ້ວ ສິນເພງແຮ່ງດີແລ້ວ ແລງ.
ຕະຫຼອດເນາະ ຄັນບໍ່ໄດ້ຫາຄອບຄົວປີນີ້ເນາະ.
ປາຕິມາເໝົາລົດຂ້ອຍຕິ.
200
250 ບາດພໍແລ້ວ ຄັນເມົາແລ້ວຂັບໄປເອງໄດ໋.
ເອີ
ຄັນເຈົ້າຂອງໄປກໍເມົານຳກັນອີກ ຄັນເຈົ້າຂອງລົດໄປນຳ.
ມັນກໍເອົາ
<laughs>
หมดประมาณ 10 กว่าสอบบ่ลุง 20 ปลายแล้วนี่ โอ้ ตัวแล้วเฮาใส่สิน เฮาใส่หิน เฮาบ่ได้ใส่กำหนดเนาะ เฮาตักใส่โลดนะ บืนแล้วบ่ เออ ที่ช่างพักเที่ยงพี่น้อง ฮะ แข็ง เขาว่ามันแข็ง เขาแล่นไว เขาโชว์หินเขา 3 มื้อ ประมาณ 3 มื้อเนาะ หรือว่าเอาเบิดบ่นี่
เป็นเลข 10 เป็นเลข 10
ฮะ หินนี่พอ หินนี่เนาะ
ตากูอยู่ข้างหลัง
ไปตัดไม้มาไว้เฮ็ดหลังร้านพี่น้อง ไม้ไผ่บ้าน แม่ใหญ่มีขายประมาณ 10 ลำเนาะ
เก็บมันได้กับโทรศัพท์ โอ้ย
มาแวะช่างพี่น้อง บืนคือสิได้ลงมาตั้ง มาเฮ็ดหลังร้านพี่น้อง เฮามาตัดไม้ ไปตัดไม้แม่ใหญ่มีเนาะ ได้แปดเก้าลำนี่แหละ แลงเอารถไถเข้าไปอีก เข้ามากะบ่มีแนวกินกะต้มมาม่าพี่น้อง สู่ลูกกิน กำลังค้างหม้อเนาะ
สวัสดีป้าลุง
หนาวบ่ เฮียนบ่มื้อนี้นะ หนังสือน่ะ ได้ที่เท่าใดหมากมื้อวานนี่ ได้หมาก 3 บ่ หรือหมาก 7
ได้หมาก 10
ไปเซ็งน่ะ เฮียนเก่ง หนาวแฮงพี่น้อง อยู่กับแม่เพิ่น
มื้อวานนี่นะ ไปเซ็งนักเฮียนกะ
จักคนนักเฮียนน่ะลูก หึ นักเฮียนจักคน
45 คน
45
45
45นั้นได้ร้อยได้คนละเท่าไหร่ได้ที่เท่าไหร่ บ่ทันจัก
ที่ 10
ได้ที่10คือสิเก่งนะ
ที่ 10อ่ะสาม
ที่10มันมา3
อ้าว
เปิดเลยเฉพาะเดี๋ยวนี้
เปิดแล้ว
มาพี่มาพี่ เรียบร้อยพี่น้องต้มมาม่า
สามห่อ
สุดยอด กินง่ายๆ โอ้ต้มไข่ ใส่มะ
นี่
ใส่หอมผักหอมใบหอมน้ำพี่น้อง ไปไป สบายดีพี่น้อง มาเด้อกินมาม่าตอนเที่ยงพี่น้อง กับข้าว ตอนเที่ยง มาแม่
มาแล้วลุงแจ๊ค
เฮ็ดเวียกบ่แล้วคุ้มมันก็ได้โอ้ย
เอาบ่เขา
โกโกวา อยากได้ โกโกวา อยากได้ ถ้าอยากโตตัวใหญ่
แซ่บอาหารเที่ยง
โอ้ย
เอาไปนะที่ขามันบ่เอานะ
เนี่ยปะล่ะ
เอากระโตกมันเนี้ยไปเองดูข้างหลังนี่นะ
สวัสดีพี่น้อง
ขึ้นกอไผ่มันล้มลม
สบายดีอีกรอบปลาลุง
ล้มเลยรอนะ
บ่อยากตกบ่
กวินนะ น้ำก้นลุงว่าแล้วรีบขึ้นเทิง ขึ้นไปลีให้ ลีล้อมเขา
แซ่บ
ตัดไม้ไผ่บ้านมาเห็นลังละ พอนั้นไม่ใหญ่
โอ้ยลมพี่น้องเอาลมสิเพิ่งกัน กล่องไปพี่น้อง
คือตอนนั้นแม่จะตั้งกล้องไว้อะไปกินน้ำ
ลมพัด ไปชมก่อน
แล้วก็จะไปกรุงเทพไปคือ ทำงานโอ้ได้ กินมาม่าแล้วกับข้าว
เจ้าเจอกันแหละ เจ้ากันเขา
อืม คือนั่นเนาะ
ของมาหากูเหรอของหมากู
ตอนนั้นเจ้าอายุกี่ปี
18 19
แต่อีพอดิ
2
แล้วเจ้าไปเห็นตรงนี้คือหายเราถึงจาก
น้องของมันตัวเที่ยว
เจ้าคือออกห่างเรา
กี้สิมีโทรศัพท์น้อย กี้เขาก็ไปเล่นซาวอยู่เฮือนอยู่ว่า ทุกมื้อนี่พอสิมาเล่น พอก็ขี่รถมา ห้องหาแม่อยู่เฮือน
มันง่ายไหม
ง่ายๆก็อยู่ในเฮือนเนาะ
ไปโทรหากันทุกมื้อเนี่ย
มาเว้ากันอยู่เฮือน
เออเจ้าพูดเจ้ากัน
มาลินบุญ ฮู้แล้วก็ฮู้กัน
ตกใส่หัวนาง <laughs> เอ้ากินอะไรแม่เนี่ย
กินมาม่าแล้วยังเอากินกับข้าว ก็กินด้วยฮะ เพราะฉะนั้นมาม่าก็แพงนะกูมื้อเนาะ
เพื่อดีมากกินมาม่าห่อละ อยากเข้า10 บาทเลย ตะกี้มาม่าห่อละ2,000 กีบ
ที่ ท่านบอกกินข้าวกับมาม่าโอ้ยคือแต่มึงสิรวยเนาะเขาว่าแล้ว กูมื้อนี้ไข่ก็แพงเท่าไหร่
แต่กับ
ก็มาหมักกินผัก
หน่วยหาบาทอุ้ยตายลูกกูลูกกู
อุ้ยใจ
นั่นน่ะ
อีอันนั้นแหละเหตุบักหม่อนนะ มันบ่ให้ข่าวใกล้กันยังอยากใกล้ มึงก็สู้ซี่นะม่อนเนาะ
อิหยังไอ้เงินโดดลงมาจาก
โดดยังโดดใส่กันได้นี่
อ้าวบักม่อนมันนั่งอยู่นั่นนี่ไอ้เงินมันอยู่ในนั้น
ใส่เงินโดดมาใส่บักม่อน
อ้าวมันอยู่ใกล้ซื่อ
อืม
ๆเราก็ยังกินได้อยู่เนาะ
แซ่บพี่น้องอบอุ่น
กับบรรดาสัตว์
อืม
ทั้งหลาย
กี่บ่ขึ้นมาเนาะกลางเว้น ทางกลางคืนบ่ขึ้นมา
ดีแล้ว
มาหุงเฮายังบ่เรื่อง สำคัญมาหุงก็คือว่าสร้างมาเฮ็ดงาน
เบิดเอาไปจากตัวหน่วย ของครับเอาไปต่ำจะผู้ใดเอาไปต่ำเบิด
บ่เห็นมาหุงลายเนาะ
แม่ กล้วยเจ้านะมันตายแล้ว เจ้าก็บอกให้ไอ้พ่อไปขุดเอามาปลูก
คืนนี่ก็สร้างฟันเนาะ
พันนี้อีก
ฟันมันจะพอแขนขากับขาขา
ทอด ลวกปากคอย
มึง
นี่นะ สี่เนาะ เดี๋ยวผักมา
มาอิ่มแล้วนะ แล้ว
ไล่แม่เขาไปเก็บทงยางมันข้างในตะหนัง เก็บแกงลูกออกนอก
เออ
ที่พาไปเที่ยงที่นี่พี่น้อง
ถ่ายไปจักหน่อยก็
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่อดีแทคเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าสบายดี
ห้ากับได้7 นาที